สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel หมีตกกุ้งครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับนานาและเพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนมากันบ้างนะครับ คือช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงจริงนะครับวิกฤตโควิดนะครับก็อยากให้นานาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับดูแลตัวเองและดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ไปตกกุ้งนะครับบ่อแถวๆบ้านผมนี่แหละครับก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อนั่งยางนะครับผมที่อำเภอลาดยาวครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมได้ถอยอุปกรณ์ของ GoPro มาใหม่นะครับซึ่งมันจะมีมุมกล้องใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับให้นานาได้รับชมกันมากขึ้นครับผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆนะครับมาให้นานาได้รับชมกันเพิ่มเติมนะครับผมถ้าไม่ชอบหรือว่าชอบยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับผม มาดูจังหวะแรกของ 2564 นะครับกุ้งตัวแรกของผมนะครับผมหน้าตาจะเป็นยังไงครับนี่ครับกินจมขนาดนี้ครับ ดูนะครับ ปึ๊บผมค่อยๆชั่งนะครับ ปึ๊บชั่งเบาๆครับตึงครับวัดทันทีครับนี่ครับมุมกล้องใหม่นะครับผมจะเห็นคันเบ็ดได้ชัดนะครับเดี๋ยวลองดูจังหวะต่างๆนะครับในคลิปนี้ครับอัดแน่นมาเต็มเหมือนเดิมแน่นอนครับผมรับรองครับว่าสนุกสนานเหมือนเดิมครับ อันนี้ครับมาแล้วครับเจ้าตัวแรกนะครับของปี 64 นี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็นี่ครับ เข้าเต็มปากนะครับผม ก็ถือว่าเป็นกุ้งเปิดศักราชที่ดีมากเลยครับเข้าเต็มปากแต่ต้นปีเลยนะครับก็ขอให้เต็มปากอย่างนี้ทั้งปีนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบ่อกันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับภาพบรรยากาศที่ผมเก็บมาฝากนะครับผมโดยรวมนะครับบ่อนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆครับยิ่งตอนเย็นนะครับผมช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับเขาจะมีเป็นซุ้มนะครับให้นั่งรับประทานอาหารนะครับซึ่งบรรยากาศวิวเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกดินครับสวยงามมากจริงๆครับผมแต่วันนี้ผมมาตอนมืดนะครับก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนนั้นมาให้ดูนะครับผม โดยรวมนะครับบ่อนะครับเป็นบ่อที่น่านั่งครับช่องกว้างพอสมควรเลยครับแล้วก็ หลังคานะครับค่อนข้างที่จะโปร่งและโล่งนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีครับผมอันนี้เป็นช็อตแรกนะครับผมที่ผมนะครับเปลี่ยนทุ่นนะครับและเปลี่ยนคันเบ็ดนะครับเนื่องจากผมคิดว่าน้ำมันเย็นครับวันนี้น้ำเย็นมากๆครับกุ้งกินค่อนข้างยากครับผมเลยใช้ชุดเบาของผมนะครับที่อยู่ในคลิปของบ่อหมอมดนั่นเองครับชุดเดียวกันนะครับผมนี่นะครับลองสังเกตทุ่นดีๆนะครับ ไปแล้วครับ จมตื้อๆดื้อๆอย่างนี้ครับจมนวงๆมิดไปอย่างนี้ครับสันนิษฐานครับน่าจะชนนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับดูว่าช็อตนี้ผมจะทำยังไงนะครับ ฟืบเห็นไหมครับผมค่อยๆลังแล้วก็ยกขึ้นช้าๆนะครับผมคือไม่ได้วัดนะครับช็อตนี้ครับก็ค่อยๆยกขึ้นมาครับเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเดินชนนะครับแต่ที่ไหนได้ครับมันกินนั่นเองครับผมเข้านะครับตรงปลีนะครับพอดีเลยครับ ก็ จังหวะแบบนี้นะครับผมอยากให้นาๆนะครับลังให้ตึงก่อนครับแล้วก็ยกขึ้นมาแบบที่ผมทำนะครับผมโอกาสได้ตัวผมว่าน่าจะเยอะกว่านะครับ แล้วมาดูช็อตถัดไปครับนี่ครับนี่ครับเจอกุ้งนะครับผมวนรอบออกนะครับตรงนี้ครับแล้วทุ่นมันลอยมาเจอกุ้งพอดีครับดูอาการมันกินครับโอ้โหดูครับดูครับตอด นี่ครับจมครับจมค้างไปแล้วครับปึ๊บนี่ครับโดนเต็มๆครับ ก็เหมือนเดิมครับผมถ้าจังหวะแบบนี้นะครับก็รอจังหวะนิดนึงครับแล้วก็ลังเอาไว้พอตึงปุ๊บเราก็วัดขึ้นนะครับหรือว่ายกขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่ครับโหแรงดีมากครับขนาดว่าน้ำเย็นนะครับผมน้ำเย็นมากครับช่วงปีใหม่นะครับผมก็แรงดีมากครับกุ้งบ่อนี้ครับ มาแล้วโอ้โหยังไม่ยอมเลยครับ นี่ครับ ไม่ยอมสักทีนะครับผมนี่ยอมเรียบร้อยครับเสร็จครับ <laughs> โดนจับเข้าหม้อต้มแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับ ก็นี่ครับจังหวะแรกนะครับที่ผมบอกครับว่ากุ้งมันกินแบบกินกินกินดึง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 แรงอย่างนี้ครับปล่อยให้มันกินไปก่อนครับรอจังหวะทุ่นนิ่งๆก่อนนะครับเพราะว่ากุ้งมันกำลังพยายามเอาเหยื่อเข้าปากครับก็รอจังหวะสักแป๊บหนึ่งครับผมแล้วค่อยวัดนะครับผม นี่ก็เป็นจังหวะเทกุ้งพอดีครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากุ้งชนนะครับทุ่นจะจมเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจำช็อตนี้ไว้ดีๆนะครับ ไปแล้วครับเจอแล้วครับโดนครับ นี่ครับกุ้งลงไปแล้วชนครับอย่างนี้ชน 100% ครับผมนี่ครับทุ่นมันจะลอยขึ้นเห็นไหมครับฟึบแล้วก็จมลงไปอีกแล้วครับ ฟึบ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 เรียบร้อยครับเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับแสดงว่าหลุดคมไปเรียบร้อยแล้วครับ กุ้งได้จากเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จังหวะแบบนี้ครับผมแนะนำว่าให้วัดไปเลยครับลุ้น 50-50 ครับ ยังไงก็ถ้าโดนเราก็ได้ตัวครับไม่โดนก็ยังดีกว่าเราไม่ได้วัดนั่นเองครับ อันนี้ครับดูครับผมก็วนหาแถวๆตรงที่ปล่อยนั่นแหละครับนี่ช็อตนี้ครับ เป็นไงครับ ชั่งปุ๊บตึงผมวัดทันทีนะครับผม นี่ครับดูจังหวะที่มือนะครับ พอชั่งปุ๊บ ตึงสัมผัสได้ถึงความตึงปุ๊บ วัดเข้าเต็มเหนียวครับผม นี่ครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผมนะครับจะกดปลายมือนะครับกดปลายคันเบ็ดนะครับลงเสมอนะครับมุมกล้องมันอาจจะดูว่าผม ไม่ได้กดนะครับแต่จริงๆผมจะกดลงเสมอนะครับเห็นไหมครับว่าการตกกุ้งนะครับไม่ยากครับไม่ต้องวัดแรงอะไรมากมายครับแค่สะบัดข้อมือครับเราก็ได้ตัวแล้วครับนี่ครับตัวนี้ก็ถือว่าเข้าปากอยู่นะครับติดข้างๆปากมาครับนี่ครับจังหวะที่ปลดตัวมาสักครู่นะครับ กินครับ ผมวัดเลยครับผม ด้วยความที่มันกินค่อนข้างที่จะเร็วนะครับก็เลยวัดเลยนะครับ คือกำลังปลดตัวเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็หันไปเห็นทุ่นจมพอดีครับก็วัดเลยครับ นี่ครับกำลังกินนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าปากดีครับนี่ครับโชคดีที่ว่าติดปลีมานะครับนี่ก็ได้ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับกุ้งแฝดครับ double กุ้งครับผมขึ้นมานะครับ <laughs> พร้อมๆกันนะครับ คือช่วงที่ผมไปนะครับมันค่อนข้างที่จะมืดแล้วครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนครับผมก็เลยย่อนหาได้ตามสบายเลยนะครับ มาดูช็อตนี้ครับอันนี้ผมยังไม่ได้ไปชั่งไอ้2ตัวนะครับจมอีกแล้วครับโอ้โหกินดุมากครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลากอบโกยจริงๆครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าวไปนะครับนี่ครับ อันนี้เรามาดูช็อตนี้ครับ ผมก็ขยับทุ่นไปนะครับเพื่อนๆและนาๆลองสังเกตดูนะครับแค่ขยับไปเมื่อกี้เองนะครับนี่เจอแล้วครับ นี่คือกุ้งมันลากนะครับแต่ว่าช็อตนี้ครับมุมกล้องผมมันหลุดไปหน่อยครับ ก็เลยไม่เห็นตอนทุ่นมันจมนะครับแต่ว่าพอผมหย่อนปุ๊บเจอกุ้งเลยครับแล้วมันก็ดึงจมแบบอย่างที่เห็นเลยนะครับไปแล้วครับมิดด้ามไปแล้วครับผม นี่ครับ เลี้ยงตามครับช็อตแบบนี้นะครับผมจะใช้เทคนิคนะครับคือเอาปลายคันนะครับ ปลายคันเบ็ดนะครับ ให้ตรงกับทุ่นครับแล้ววัดขึ้นตรงๆครับเพราะว่าผมไม่ชัวร์ครับว่ากินไม่กินนะครับหรือว่ามันเดินชนนะครับก็วัดขึ้นตรงๆครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับให้ปลายคันนะครับตรงกับทุ่นครับแล้ววัดขึ้นตรงๆครับ แบบนี้ครับโอกาสที่จะโดนปีเกี่ยวกับ ปากหรือหนวดอะไรครับมันก็มีค่อนข้างสูงนะครับอันนี้โอ้โหกินเต็มด้ามเลยครับ ต้องใช้กรรไกรปลดเลยนะครับเพราะว่าหยิบยากครับตัวเบ็ดที่ผมใช้ค่อนข้างที่จะบางมากนะครับเป็นตัวเบ็ดชิราชินะครับที่ผมชอบใช้นะครับผม ก็มาดูช็อตถัดไปกันนะครับ ก็วนออกเหมือนเดิมครับหาแถวแถวออกเนี่ยครับ ไปแล้วครับค่อยๆจมครับจมไปแล้วครับ เห็นไหมครับ คือกุ้งหน้าหนาวนะครับมันไม่ค่อยเดินก็จริงครับแต่ว่ามันก็กินนะครับถ้าเกิดเหยื่อเจอกุ้งนะครับมันก็กินเข้าปากเหมือนกันนะครับผมแต่แค่เราต้องพยายามนะครับหย่อนหาหน่อยครับ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเดินครับกุ้งน้ำเย็นๆนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เรียบร้อยครับเข้าปากนะครับ คือจะสังเกตได้ว่ากุ้งมันก็อยู่บริเวณออกนั่นแหละครับเพียงแค่ว่าเราก็ใช้แรงออกนะครับในการวนหากุ้งนะครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้ตัวแน่นอนครับ นานาลองสังเกตช็อตนี้กันดีๆนะครับคือช็อตนี้นะครับผมกำลังลังทุ่นนะครับไว้ระหว่างออกนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะทำการผ่อนสายลงนะครับเพื่อที่ให้ทุ่นนะครับลอยตามกระแสน้ำไปนั่นเองครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูอาการกุ้งกินกันนะครับอันนี้คืออาการกุ้งกินเลยนะครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับ ผมเริ่มผ่อนสายเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตว่าทุ่นหยุดครับเห็นไหมครับทุ่นหยุด แล้วก็ จมนะครับ ไปเลยครับลิ้วเลยครับจมมิดเลยครับนี่ครับแล้วเด้งขึ้นมาจังหวะที่1ครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวจะจมต่อครับ ไปเรียบร้อยครับจังหวะที่2นะครับผมนี่ครับสังเกตนะครับว่าอาการของกุ้งนะครับพอมันเจอเหยื่อปุ๊บมันหยิบเหยื่อเข้าปากแล้วมันกินพอมันกินปุ๊บมันจะลากทุ่นจมอย่างนี้เลยครับแล้ววิ่งยาวๆครับ ทุ่นจะไม่เด้งขึ้นมาผิวน้ำเลยครับมันจะลากยาวๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดเจออาการแบบนี้นะครับ1 2นะครับแล้วก็จมลากยาวนะครับก็วัดได้เลยครับหรือไม่นะครับถ้าไม่มั่นใจจริงๆครับลังให้ตึงครับแล้วก็วัดนะครับ หรือจะใช้เทคนิคผมก็ได้ครับผมปลายคันเบ็ดนะครับชี้ไปตรงทุ่นนั่นเองครับแล้ววัดขึ้นตรงๆนะครับก็ได้ตัวเหมือนกันครับผมลองนำไปใช้ดูนะครับผมเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับใครๆก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ นี่ครับ แรงดีจริงๆครับเจ้ากุ้งตัวนี้นะครับผมขึ้นมาขอบบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ สังเกตว่ากุ้งที่นี่นะครับกล้ามเล็กนะครับแต่ว่าโตอ้วนๆนะครับผม สุดยอดนะครับผมอร่อยแน่นอนครับตัวนี้ครับ ก็กินเต็มด้ามเลยครับเต็มเข็มนะครับก็ต้องใช้ <laughs> กรรไกรนะครับในการปลดนะครับเพราะว่าหยิบยากนะครับตัวเบ็ดที่ผมใช้นะครับค่อนข้างที่จะบางนะครับก็เป็นตัวเบ็ดชิราชินั่นเองครับนาๆลองสังเกตนะครับสายเอ็นที่ผมใช้นะครับเนี่ยทุ่นมีอาการครับเห็นไหมครับผมขยับไปขยับมาครับแต่ทุ่นยังไม่กระดิกเลยนะครับเพราะว่าสายที่ผมใช้นะครับมันไม่ต้านน้ำนั่นเองครับผมนี่ครับเห็นไหมครับพอผมยกทุ่นครับเนียนมากครับเบาๆครับผมชั่งอีกทีนึงครับ พลาดนะครับ คือผมใจร้อนไปหน่อยนะครับ คือแทนที่ผมมาจะชั่งให้มันตึงก่อนนะครับให้ชัวร์นะครับแต่ผมตัดสินใจนะครับที่จะวัดไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับกุ้งมันกินเหยื่อค่อนข้างที่จะไวนั่นเองครับก็เลยทำให้พลาดโอกาสได้ตัวไปครับช็อตแบบเมื่อกี้ไม่น่าพลาดจริงครับผมน่าจะได้ตัวนะครับลองสังเกตทุ่นในช็อตนี้ดีๆนะครับผมจะสังเกตว่าเนี่ยผมปล่อยมาสักระยะหนึ่งครับผมจะทำการขยับนะครับปุ๊บดึงเฉยเลยครับผมแสดงว่ากุ้งมีอยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วผมขยับปุ๊บเหยื่อขยับ กุ้งมันคว้าเหยื่อกินเฉยเลยนะครับผมชั่งเคลียร์สายตึงครับวัดนะครับ เรียบร้อยครับได้ตัวเฉยเลยครับแบบงงๆนะครับ คือสังเกตได้ว่ากุ้งในวันนี้นะครับมันกินค่อนข้างที่จะไวจริงๆครับเพียงแค่ว่าให้มันเห็นเหยื่อเท่านั้นเลยครับมันกินเข้าปากทันทีเลยนะครับผมก็สนุกสนานไปเลยนะครับผมในวันนี้นะครับ คือจังหวะน้ำเย็นนะครับเราต้องเล่นชุดเบาๆก่อนนะครับให้ทุ่นนะครับเห็นไหมครับทุ่นลอยหากุ้งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับลองสังเกตช็อตนี้ดีๆนะครับ ผมจะให้ดูวิธีการชั่งกุ้งของผมนะครับแล้วเรามาสังเกตกันนะครับว่าผมชั่งกุ้งยังไงนะครับผมมาครับเดี๋ยวจะเริ่มมีอาการแล้วนะครับเจอกุ้งแล้วครับปุ๊บดึงครั้งที่1เห็นไหมครับ ทุ่นจมครั้งที่1แล้วนะครับผมเริ่มทำการเคลียร์สายแล้ว เห็นไหมครับจมค้างแบบนี้ครับโอกาสกินค่อนข้างที่จะสูงครับชั่งแล้วครับไม่ตึงครับปล่อยกินต่อครับผมนี่ครับเห็นไหมครับทิ้งระยะนิดนึงครับจินตนาการว่ากุ้งกำลังหยิบเหยื่อเข้าปากครับแล้วชั่งอีกทีครับพอสายตึงเห็นไหมครับ วัดทันทีนะครับผม ช็อตแบบนี้ครับ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับผมคือเราก็ต้องฝึกชั่งกุ้งด้วยนะครับว่าเวลาเราชั่งกุ้งถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันตึงปุ๊บวัดทันทีครับไม่ต้องลังเลนะครับเพราะผมเห็นน้าๆหลายท่านนะครับลังเลนะครับช็อตแบบนี้ครับไม่ชัวร์ว่ากินหรือยังนะครับก็ทำให้พลาดโอกาสได้นะครับผมถ้าวันไหนเจอกุ้งมันกินเร็วๆปล่อยเร็วๆแบบนี้นะครับก็ จำช็อตแบบนี้เอาไว้ใช้งานได้นะครับผมนี่ครับผมก็ได้ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับกุ้งตัวนี้ครับก็เข้าเต็มปากนะครับเห็นไหมครับ ลองสังเกตตัวเบ็ดของผมนะครับคือผม จะไม่ถ่วงอะไรเลยเห็นไหมครับผมจะใช้ชุดเบาก็เบาจริงๆครับตัวเบ็ดตัวบางๆครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ตะกั่วหรือว่าถ่วงอะไรเลยครับเห็นไหมครับเพื่อที่ให้ตัวเบ็ดนะครับลอยหากุ้งง่ายๆครับเวลาเราเจอกุ้งที่กินยากๆนะครับก็ลองเอาชุดแบบนี้ครับไปลองใช้ดูกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับที่บ่อนะครับเขาก็มีกิจกรรมนะครับก็น่าจะมีทุกวันนะครับก็ให้ทำการชั่งกุ้งครับและถ่ายเลขท้ายนะครับก็เป็นหลักหน่วยครับตัวเดียวครับ0ถึง9นะครับถ่ายถูกได้ของรางวัลนะครับจากทางบ่อไปนะครับผมก็ถ่าย52ครับออก53เช่นเคยครับผมแม่นเหมือนเดิมครับผม <laughs> ก็ถือว่าขำๆนะครับในการร่วมสนุกของทางบ่อครับก็นี่ครับถือว่าเป็นเวลาที่ดึกพอสมควรแล้วครับผมก็ทำการยกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็วันนี้นะครับผลงานครับ2ชั่วโมงครับผม ก็ถือว่า บางตัวไปนิดนึงครับแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมกับบรรยากาศอากาศหนาวๆน้ำเย็นๆแบบนี้ครับก็ถือว่ากินดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าผมก็วัดพลาดไปเยอะพอสมควรนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบ่อนั่งยางนะครับผมบ่อตกกุ้งนั่งยางนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาตกกุ้งกันได้นะครับหรือว่าจะมานั่งชิลก็ได้ครับทางบ่อมีร้านนั่งชิลด้วยนะครับผมก็ ฝากร้านนี้1ร้านด้วยนะครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ทางเพจนะครับ Facebook นะครับบ่อตกกุ้งนั่งยางนะครับลาดยาวนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ผมก็สนุกสนานพอสมควรนะครับหวังว่านาๆจะชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ออกไปตกกุ้งแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้มาให้นาๆได้รับชมกันอีกนะครับผมมาดูผลงานวันนี้กันนะครับ ปึ๊บ6ขีดนะครับผมถือว่าโอเคนะครับ2ชั่วโมงครับ6ขีดครับไม่ขี้เหร่นะครับผมก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็มาพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม